ครับสวัสดีครับหนุ่มน้ำมนต์คนนาไข่เหมือนเดิมครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านคือเก่าครับผมเก่าและไม่นอกและในประเทศ <coughs> มาพี่น้อง ต้มกบปลาแดก <laughs> ตัวแรกปลาดิปนเลยพี่น้อง ซีมน้ำนัวมันห่วยมันก็นัวแล้ววะ ตามเลย ผักกระถินริมรั้ว เขือ แตงสตอรอง <laughs> อึดเอิ้น เตรียมตู้เย็นอยู่ พริกแดงมือนี่ มา เดี๋ยว เพิ่มอรรถรสก่อน พอก่อน <laughs> นี่เผ็ดโพดกินบ่ได้ มีพริกกลับอยู่ พริกแห้งกลับอยู่ดอกโอ้พริกน้อยกลับอยู่โอ้ห่อน คือเก่าข้างใต้มาพี่น้องมาหาเขาหาน้ำกินกัน เสียงสว่างเนี่ยตามมาเถอะ ตัวแรกว่าดิปนละ ซีมน้ำนัวก็นัวแล้ววะ ใส่เลย ตัวใหญ่ สองตัว อืม ปาโถ ใส่ปากกาแง่งน้ำเนี่ย แม่ง เห็นกินสิแล้วไม่น้อง เรื่องแซ่บ นัว นัวน้ำปลาแดก บ้า โอ้ ผู้ใดมักมีความปลาแดกนี่ ไปก็ต้มส้มกบเลย <laughs> ไปก็ต้มส้มอยู่พี่น้องนี่แซ่บ นัว นัวปลาแดก ความเป็นอีสานนี่มาเตรียมเลย เหงื่อแตก ปาด สุดยอด <laughs> ครับผมเหมือนเดิม ท้องกันผักนี่แกนซ้ำกันเหมือนเดิมครับผมขอบคุณทุกคนทุกท่านแล้วครับผมที่รับชมรับฟังผมหนุ่มปั๊มเมืองอุดรซองน้อยเบิ่งประกาศบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องกินมาก กบต้มปลาแดกวะ สุดยอดนัวนัวน้ำปลาแดกพี่น้อง รสชาตินัวๆ ตอนแรกว่าจะป่นแล้วซิมน้ำแล้วโอ้นัว พอเลย เพิ่มพริกอย่างเดียวจบ มาผักก็โอ้หยาบมะเขือคือหยาบ กินยากพริกหอบหนึง บ่เห็นหน่วยนี่เบิดไว้ซอยนะ ครับผม <coughs> ฝากติดต่อติดตามคือเก่าแล้วครับผมไปเรื่อยถ้าพี่น้องเด้ออย่าฝ่าเบื่อกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำคลิปต่อไปเรื่อยครับผมคลิปนี้ยังไงครับสวัสดีครับ